สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสองสามสี่บารมีบอลมีบอลสีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางโทร add ไลน์ไปโทรด้านล่างนี้นะจ๊ะศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเนาะเดี๋ยวเอาไปสาวสวยๆสุดต้องก้อย รับสายนะครับผมมาครับพี่บอลกระถาง ห้าจุดห้า นะสวยๆจ้ะอันนี้ก็อ่าพามาแวะชมพี่เป็นบอนตู้นี้ผมเป็นบอนเพิ่งอ่าลงกระถาง up up ไปไปอ่า up ปุกเดี๋ยวรอน้องแบบว่าตั้งตัวฟอร์มฟูเดี๋ยวมีมาแบ่งนะพี่นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้ากันคร่าวๆก่อนฟอร์มไทยนี้เดี๋ยวรอน้องพุ่งสักนิดนึงก่อนครับพี่ประมาณนี้เนาะตู้นี้ก็คือ up ใหม่หนีฝนเมื่อวานพี่ฝนตกแรงมากเลยได้ up ไม้ไปสามตู้ครับพี่นี่เนาะฟอร์มประมาณนี้อันนี้ยกจากกระถางสามหลังสี่ขึ้นมานะพี่เนาะอันนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องอ่าเปิดหน้าสวยๆ แจ่มๆกันอีกสักนิดนึงนะพี่เนาะก็เดี๋ยวมีมาแบ่งให้แน่นอนครับพี่เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูบอนตู้อื่นกันดีกว่าจ้า เขียวเขียวตัดแดงสวยๆครับพี่เขียวๆตัดแดงต้นนี้ลิ้นมังกรไฟครับผมนี่เลยครับพี่หน้าแดงสวยฉ่ำเลยอ่ะต้นนี้น้องมีหน่อด้วยนี่ครับพี่มีหน่อ baby มาแล้วเรียบร้อยลิ้นมังกรไฟครับพี่ต้นนี้หน้าสวยจัดหนึ่งร้อยครับพี่อ่ะไปร้อยเดียวลิ้นมังกรไฟพร้อมหน่อด้วยราศีมีนหน้าสวยๆครับพี่ต้นใหญ่ๆชมพูตัดเขียวหวานๆครับผมนี่เลยจ้ะราศีมีนต้นใหญ่หนึ่งร้อยหน้าสวยโวเคโนครับพี่นี่เลยอ่ะไซส์ใหญ่เช่นกันผมยกให้ดูดีกว่านี่ประมาณนี้ครับพี่ฟูเต็มกล้องเลยทีเดียวเชียวหน้าด่างแดงสวยๆครับผมนี่โวเคโนหนึ่งร้อยเช่นกันจ้ะร้อยเดียวเช่นกันเนาะแล้วก็ด้านนี้มะนีมะนีล้อมเพชรครับพี่โอ้ใบใหม่เปิดสวยเลยนี่ใบนี้ครับพี่ใบใหม่ล่าสุดเขียวตัดชมพูฮาร์ฟครึ่งฮาร์ฟครึ่งมะนีล้อมเพชรหนึ่งร้อยจ้าศิลาจักรครับพี่ศิลา จักรพรรดิครับพี่ศิลาจักรพรรดินี่โอ้ใบนี้สวยจัดเลยครับพี่เขียวตัดแดงศิลาจักรพรรดิเอาหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ร้อยห้าสิบตัวนี้ศิลาจักรพรรดินี่หลอดใบมาแล้วไซส์ใหญ่ด้วยเบิ่มเบิ่มเลยร้อยห้าสิบศิลาจักรพรรดิจ้ะณเมืองนนท์ครับพี่ณเมืองนนท์หน้าหวานหวานต้นนี้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เพราะว่าน้องมีหน่อมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยจ้ะนี่เลยพร้อมหน่อด้วยนะมีหน่อมาด้วยครับพี่ณเมืองนนท์หน้าชมพูหวานเจี๊ยบพร้อมหน่อพร้อมหัวหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ร้อยห้าสิบต้นนี้ก็คุ้มครับพี่เพราะว่ามีหน่อแล้วไม้หัวครับพี่ณเมืองนนท์หน้าหวานร้อยห้าสิบใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มจ้า ส่วนด้านนี้ก็อ่ะต้นนี้ ด่างสวยๆเลยครับพี่เขียวตัดขาวเม็ดแดงต้นนี้ด่างฮาร์ฟครึ่งครับพี่ เพชรสมเด็จเพชรสมเด็จหนึ่งร้อยจากร้อยเดียวนี่ด่างตัดแจ่มเลยครับพี่ฮาร์ฟครึ่งเม็ดแดงตัดหลอดใหม่มาแล้วพี่ดูหลอดนี่หลอดด่างแจมโบ๊ะแจมโบ๊ะออกมาเลย อ่าเพชรสมเด็จร้อยเดียวครับพี่ร้อยเดียวสวยๆจ้ะส่วนต้นนี้เศรษฐีปีชวดเศรษฐีปีชวดครับพี่ฟอร์มใหญ่เช่นกันหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่เศรษฐีปีชวดด่างสวยๆจ้ะนี่เลยนี่เลยปีชวดร้อยห้าสิบแล้วก็มีแม่ฟ้าหลวงครับพี่หน้าหวานๆแม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยหลอดใหม่มาแล้วนู่นเลยครับพี่สวยครับครึ่งหน้าหวานๆแม่ฟ้าหลวงร้อยเดียวอ่า ตะวัน ตะวันมาราการครับพี่ตะวันมาราการต้นนี้นี่เลยด่างแจ่มๆเม็ดหวานๆครับพี่เม็ดชมพูตัดนะพื้นเขียวครับพี่ด่างขาวเนาะอ่าสองร้อยครับผมตะวันมาราการครับพี่ตะวันมาราการนี่เลยไม้สวยๆชื่อเพราะๆแล้วก็มีเอ่อต้นนี้พันท้ายครับพี่กัดสีสวยแล้วพันท้ายนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์นี่เลยกัดสีสวยๆฟอร์มใหญ่ ห้าจุดห้า ด้านข้างนี่ครับพี่กัดสีแล้วสวยๆเดี๋ยวมาดูนี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่พันท้ายนรสิงห์ หนึ่งร้อยเช่นกันครับพี่อ่ะหนึ่งร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่หนึ่งร้อยต้นที่หนึ่งพันท้ายนรสิงห์มีด้านในอีกหนึ่งต้นครับผมพันท้ายนรสิงห์ต้นนี้ครับพี่หนึ่งร้อยต้นที่สองอ่าแนะนำนะพี่สำหรับไม้ต้นนี้นะถ้าอยากได้ฟูสวยกว่านี้พี่เอาสองต้นคู่เนี่ยพี่เอาไปยกลงกระถางเดียวกันคือปลูกทำคู่ฟอร์มกอครับพี่โอ้โหใบใบดกแน่นมากเพราะว่าเขาเป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งครับพี่ไม่ทิ้งใบเนาะอย่างนี้เลยฟูแข็งแรงปลูกคู่ยิ่งสวยครับพี่อ่ะหนึ่งร้อยต้นที่สองพันท้ายนรสิงห์จ้า ใบกลมๆใบกลมๆครับพี่หน้าเข้มๆต้นนี้เรียกทรัพย์ครับพี่เฮ้ยลูกงามนามเพาะจัดเลยพี่ชื่อเพาะมากรอดไปมาแล้วเรียกทรัพย์ครับพี่ใบกลมๆหน้าเข้มๆร้อยเดียวจ้ะหนึ่งร้อยเรียกทรัพย์ครับพี่เรียกทรัพย์ชื่อเป็นสิริมงคลเสียยิ่งกระไรอ่ะต้นนี้ครับพี่นี่เลยหน้าสวยแพ้แว่แพ้แว่ออกมาเลยต้นนี้ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้หน้าหวานๆพื้นเขียวตัดด่างขาว ชมพูแต่ว่าไปทางแบบว่าชมพูอมม่วงนะพี่แบบชมพูหวานเจี๊ยบหวานเกินนะพี่นี่ต้นนี้เลยอ่ะลูกไม้ ลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างขอสองร้อยห้าสิบครับพี่ลูกไม้ด่างหวานหวานครับพี่นี่เลยขาวชมพูไปทางอมม่วงนี่เลยโบบาโบบาตอนนี้สองห้าศูนย์สวยๆจ้า แน่นๆครับพี่แน่นๆต้นนี้โอ้โหแน่นกระถางมากมีสองต้นคู่ในกระถางองค์หญิงทอฟันครับพี่สองต้นคู่สวยๆฟอร์มกอใบดกแน่นมากร้อยเดียวครับผมหนึ่งร้อยองค์หญิงทอฝันสองต้นคู่ครับพี่ในกระถางนะพี่อ่ะร้อยเดียวนี่เปิดใบใหม่มาหน้าแจ่มเจ้าแววเลยอ่ะแล้วก็มีวิมานดินด้านในครับพี่แน่นเช่นกันแน่นเช่นกันอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้คือปลูกต้นเดียวแต่คือแตกแตกหน่อแตกลูกแตกหลานมาแล้วครับพี่มีประมาณตอนนี้หนึ่งสองสามต้นครับพี่สามต้นในกระถางแน่นมากไม่รู้จะเอียงให้ดูทางไหนเลยอ่ะวิมานดินครับพี่พร้อมหน่อแน่นๆเลยหนึ่งร้อยเช่นกันครับพี่นี่เลยแม่พร้อมลูกพร้อมหลานพร้อมหน่อมาครบจบทุกทั้งสัมมโนครัวต้นนี้ก็มีอ่ะต้นนี้ร้อยเดียวนะแล้วก็มี อ่าโวเคโนหน้าสวยผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะอันนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันโวเคโนหนึ่งร้อยครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองเบ้ยหน้าสวยฟอร์มเนี่ยอันนี้อันนี้ฟอร์มสวยทรงดีฟอร์มสวยทรงดีร้อยเดียวแล้วก็มี อ่ามหาเศรษฐีครับพี่ด้านในต้นนี้เลยจ้ะอ่ะมหาเศรษฐีหนึ่งร้อยใหญ่ๆเบิ่มๆคือลือคือลือเช่นกันครับพี่นี่จ้ะร้อยเดียวมหาเศรษฐีครับพี่หน้าแดงตัดเขียวสวยๆนพเก้าต้นนี้ครับพี่หน้าขาวสวยสะอาดครับผมนี่เลยเหมือนอาบน้ำวันละเจ็ดแปดรอบเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยว เอื้อมให้ดูครับพี่ต้นนี้นี่นพเก้าครับพี่มีสองต้นนะครับผมสองต้นในกระถางนะพี่ร้อยเดียวนี่เลยนพเก้าหน้าสวยสะอาดครับพี่หน้าขาวมีตัดชมพูนิดๆเนาะร้อยเดียวสองต้นในกระถางเช่นกันจ้ะแล้วก็ อ่า โอ้หญิงทอฝันเจออีกอ้าวเจออีกขึ้นอีกครับพี่ หนึ่งร้อยแต่มีสองต้นในกระถางเช่นกันครับพี่องค์หญิงทอฝันหนึ่งร้อยต้นที่สองนะพี่เนาะกระถางที่สองนะผมผมขึ้นไปแล้วเมื่อกี้อีกกระถางหนึ่งอ่ะต้นกระถางที่สองมีสองต้นคู่เหมือนกันครับพี่สองต้นคู่เหมือนกระถางที่หนึ่งเลย อ่าองค์หญิงทอฝันร้อยเดียวต้นที่สองครับผมแน่สองต้นในกระถางไม่ยอมแพ้กันแล้วก็รักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ยรักเลยก็แล้วกันครับพี่นี่จ้ะหน้าด่างแจมๆแบบนี้จ้ะมีสองต้นเช่นกันครับพี่นี่ด่างสวยๆเนาะนี่เลยจ้าขาวตัดแดงสองต้นในกระถางเช่นกันครับพี่รักเอ่ยร้อยเดียวครับผมร้อยเดียวได้ไปสองต้นคู่ทำฟอร์มกอแจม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 ครับผมอืมมณีขึ้นไปแล้วเนาะต้นต้นนี้ก็สวยนะ ต้นนี้ก็สวยนะพี่เออต้นนี้ก็สวยสวยก็ขึ้นสิหนึ่งร้อยต้นที่สองครับพี่มณีล้อมเพชรสวยเด็ดตลอดกาลโอเคครับพี่นี่จ้ะของจองของจองเอ้ยใบไม้ใบไม้อ่า หนึ่งร้อยครับพี่ต้นที่สองมณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรแล้วผมจะขึ้นอะไรอีกตรงนี้ผมแงะไปแงะมาก่อนครับพี่อ่ะ ต้นนี้เทพพระสุธาครับพี่เทพพระสุธาหนึ่งร้อยครับพี่อ่าบอลด่างเหลืองนะพี่ด่างเหลืองนะพื้นเขียวด่างเหลืองพี่มีกัดเม็ดสีมาด้วยน้อมแนมน้อมแนมอ่ะหนึ่งร้อยเทพพระสุธาร้อยเดียวจ้า ด่างชมพูหวานหวานเทวีสุริยาครับผมต้นนี้ครับพี่แน่ใบใหม่ล่าสุดผมยกมาโอ้ยแดดมาเฉยเลยเมื่อกี้คือเหมือนฝนจะตกนะพี่แดดมาลำไรลำไรแดดอ่อนๆมาอ่ะหนึ่งร้อยครับพี่เทวีสุริยาครับพี่ด่างหวานหวานไม้ด่างชมพูร้อยเดียวจะร้อยเดียวแล้วก็ราศีสิงห์ครับพี่มาใครที่เน้นความใหญ่แต่อันนี้ผมแนะนำเลยครับพี่นอกตู้ได้สบายเลยเพราะว่าน้องด่างไม่เยอะด่างนะแต่ด่างนะเออประมาณนี้ครับพี่ด่างนะแต่ด่างไม่เยอะแต่เลี้ยงนอกตู้ได้สบายสำหรับไม้แบบนี้นะพี่เนาะราศีสิงห์ร้อยเดียวครับพี่นี่เลยด่างนะแต่ด่างทุกใบครับพี่ด่างน้อยแต่ด่างทุกใบเออเลี้ยงนอกตู้ชิวๆครับพี่ร้อยเดียวราศี สิงห์ราศีสิงห์ยกเข้าตู้ก่อนอันนี้ก็มีบังเกิดเก้าอ้าวโอ้โหไม่ได้ขึ้นนานมากครับพี่ห่างหายไปนานนี่ฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งเลยต้นนี้บังเกิดเก้าหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ร้อยห้าสิบบังเกิดเก้าใหญ่เลยมองไม่เห็นกระถางนั่นแหละเพราะว่าน้องใหญ่ล้นอ่ะหลอดใหม่มาอีกแล้วนี่ไงร้อยห้าสิบครับผมบังเกิดเก้าใบอ้วนใหญ่เบลเลอร์เบลเลอร์ครับพี่นี่ฉัตรธินกร อ้าวฟอร์มสวยครับพี่หน้าแจ่มร้อยเดียวเช่นกันจากนี้ร้อยเดียวร้อยเดียวฉัตรธินกรครับพี่ร้อยเดียวหน้าสวยๆใบอ้วน อ้วนใหญ่อ้วนใหญ่ตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วผมจะขึ้นอะไรอ๋อไปลูกไม้ลูกไม้เออเปิดมันจะขึ้นตรงนี้มีเดี๋ยวนะ เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ใบไผ่แต่เป็นไผ่ใหญ่นะปกติใบไผ่เขาจะมีไผ่เล็กๆใบประมาณเท่านิ้วก้อยแต่อันนี้ประมาณใบทักสองนิ้วมือครับพี่นี่เนาะใบใหญ่ลูกลูกไม้ใบไผ่แต่ใบไผ่ใหญ่มีสองต้นครับพี่ สองต้นคู่ในกระถางลูกไม้ใบไผ่ลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างใบไผ่ต้นใหญ่สองต้นคู่ในกระถางต้นนี้ขอ สองร้อยแล้วกันครับพี่สองต้นในกระถางไผ่ด่างชมพูนะเป็นเป็นใบไผ่ใหญ่เดี๋ยวผมเทียบให้ดูอ่าประมาณนี้ครับพี่นี่สองนิ้วอ่าถ้าถ้าบางถ้าเป็นใบไผ่บางบางต้นอ่ะเขาจะแค่ใบเท่านิ้วก้อยครับพี่อันนี้คือไผ่ใหญ่สองต้นในกระถางขอสองร้อยพอต้นนี้สวยๆจ้า ลูกไม้ลายอึ่งจ้าลูกไม้อึ่งกลมครับพี่ลูกไม้อึ่งกลมต้นนี้ต้นนี้นี่เลยสีสันโดดเด่นสวยสะดุดตาครับพี่จากนอกจากใบกลมบล็อกแล้วนี่เลยเม็ดขาวตัดชมพูเลยแล้วก็พื้นใบเขาจะออกเป็นแบบว่า น้ำตาลอมไปทางแบบน้ำตาลอมม่วงนะพี่เนาะนี่เลยจากสวยๆลูกไม้ลูกไม้อ่าลูกไม้อึ่งกลมลูกไม้อึ่งกลมใบใหม่มาแล้วทรงสวยมากครับพี่ตัวนี้นี่ใบร่างกลมบล็อกเลยสามร้อยครับพี่ลูกไม้อึ่งกลมสามศูนย์ศูนย์สวยๆใบกลมมากสีสันสวยโดดเด่นสะดุดตาไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแหมโอเคครับผมอาศิราหุ้มทองศิราหุ้มทองแผงครับพี่ศิราหุ้มทองหน้าด่างแผงแบบสวยๆเขียวตัดเหลืองครับพี่ชมพูกระจายเม็ดขาวนิดหน่อยอ่ะโอเคสวยครบจบตัวนี้สองร้อยครับพี่ศิราหุ้มทองแผลงและเจ้าจันเพนหน้าพรีเมียมเกรด rare item ครับพี่สวยๆเหลืองตัดส้มครับพี่ตัดส้มเจ้าจันเพนสามร้อยครับพี่นี่เลยหน้าสวยพรีเมียมกันเลยทีเดียวเชียวแถมแถมสามร้อยเจ้าจันเพนจ้ะหน้าแจ่มว้าวมากอ่ะโฟกัสนิ่งๆอีกทีครับพี่สามสองหนึ่ง capture อ่าสวยตัวนี้สวยลูกไม้หน้าหวานลูกไม้หน้าหวานครับพี่นี่เลยด่างชมพูหวานหวานหวานครับพี่หวานเจี๊ยบอ่ะหวานกับเสียงพ่อค้าอีกละกันต้นนี้ครับพี่ ต้นนี้เดี๋ยวด้านข้างครับพี่ดูกันโอ้ยใบล่างก็ฮับครึ่งเลยเนี่ยลูกไม้หน้าหวานครับพี่สองร้อยสวยๆครับพี่สองศูนย์ศูนย์หน้าสวยหวานเจี๊ยบหวานกับเสียงพ่อค้านี่นี่จริงๆจริงๆต้นนี้สองร้อยครับพี่ลูกไม้ ด่างชมพูสวยหน้าหวานจ้ะแล้วก็มีเมืองลิกอด้านในครับพี่เมืองริกอเมืองลิกอนี่ได้เด็กเข้าไปสีสวยสดใสครับพี่ด่างชมพูตัดความพื้นใบเขียวหวานๆเลยร้อยเดียวจ้ะเมืองลิกอครับพี่ร้อยเดียวหลอดใหม่มาแล้วเด้อหลอดใหม่ชมพูหวานแจ่มออกมาเลย มี เกสรเกสรเกสรภูมิรินนี่เลยสวยๆครับพี่มีให้เลือกกันตรงนี้อ่ะเกสรภูมิรินหนึ่งร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งอ่าเล็งก่อนเล็งก่อนร้อยเดียวต้นที่หนึ่งเกสรภูมิรินหนึ่งร้อยครับพี่ต้นที่สองครับพี่นี่เลยเนาะไซส์เดียวกันฟอร์มเดียวกันเพราะว่าอ่าปลูกรุ่นเดียวกันครับพี่นี่เลยคานตามกันออกมาร้องเวลเวครับพี่เป็นพี่น้องกันอ่ะต้นที่สองหนึ่งร้อยเช่นกันเกสรภูมิลินจ้ะสวยๆและอันอีกหนึ่งต้นนะด้านในผมว่าได้อยู่ฟอร์มนี้ ต้นนี้อ่าหนึ่งร้อยต้นที่สามครับพี่เกสรภูมิลินหน้าสวยๆครับพี่นี่เลยพี่น้องท้องเดียวกันหนึ่งสองสามต้นร้อยเกสรภูมิลินเลือกได้เลยจ้า แวบกันตู้นี้ครับพี่แวบกันตู้นี้เปิดมาอันนี้เป็นไม้แยกหน่อที่ปาดแยกหน่อมาจากอ่าต้นแม่ต้นใหญ่นะพี่แต่ว่าอันนี้ไม่ได้อัพนะนี่อยู่ในกระถางสี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปอัพขึ้นเป็น ห้าจุดห้า แล้วเดี๋ยวเอามาแบ่งนะพี่มีหน้าสวยๆอยู่หลายต้นอยู่เป็นพวกเอ่อกาค่าพริกเหนือดวงครับพี่เป็นพวกศิลาแล้วก็ซับลุงโลดเนาะนี่เลยแล้วก็ลุงมงลุงไม้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปอัพกระถางก่อนเดี๋ยวเอามีมาแบ่งครับพี่อันนี้น้องอยู่ในกระถางสี่นี่แต่เหนือดวงต้นนี้สวยมากเลยครับพี่นี่เลยเบลเลอร์เลยนี่กาค่าพริกเนาะอ่ะมาแบ่งต้นนี้ครับพี่ หนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่ผมมีอันนี้เป็นหน้าแผงแปลกแหวกแนวสำหรับใครชอบเก็บไม้แผงนะพี่เนาะนี่เลยผมมีหนึ่งเดียวมาแบ่งสองต้นแล้วสองต้นนี้คือหน้าไม่เหมือนกันเดี๋ยวอ่ะเนี่ยมีสองต้นนี้พี่ดูอันนี้คือหนึ่งเดียวหน้าแผงนะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าอ่าหน้าปกติก่อนหนึ่งเดียวหน้าปกติครับพี่เขาจะเป็นแบบนี้ผมให้ดูนี่แบบนี้อันนี้คือหนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่หน้าปกตินะครับผมเขาจะแดงแบบนี้ทุกใบนะพี่แต่พี่มาดูต้นนี้นี่เขาแดงแบบอมแบบว่าขาวๆครับพี่ขาวๆเนาะแดงอมขาวๆผมเรียกเป็นหนึ่งเดียวในจักอ่าหนึ่งเดียวในจักรวาลแผงแล้วกันครับพี่ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับพี่เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลแผงนะพี่เนาะต้นที่หนึ่งแต่ต้นที่สองหน้าไม่เหมือนต้นที่หนึ่งนะอ่ะต้นนี้ต้นที่หนึ่งครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลแผงสองร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับพี่เขาจะออกแดงแบบว่าอมแบบว่าขาวๆนะแบบคือแบบสีแบบว่าเขาเรียกละมุนละมุนอ่ะอ่ะพี่ดูหนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่แผงต้นที่สองอันนี้แผงใบอันนี้แผงใบอ่ะวางใกล้ๆพี่ดูหนึ่งกับสองต่างกันไหมอ่าแปลกเลยนะแผงแผงไม่เหมือนกันเลยนะพี่เนาะอ่ะหนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่แผงต้นที่สอง สองร้อยห้าสิบเช่นกันครับพี่สำหรับใครชอบเก็บไม้แผงไม้แปลกแบกแนวไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับพี่อาจจะเป็นต้นเดียวในโลกนี้ก็ได้ <laughs> เขาผ่ามามันได้มันได้แผงนะพี่เนาะเออแต่คือได้น้อยได้น้อยนี่ได้สองต้นนี้แบ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งหน้านี้ หนึ่งเดียวในจักรวาลแผงต้นที่สองหน้านี้ครับพี่ต้นละสองร้อยห้าสิบครับพี่อ่ะใครชอบเก็บไม้แผงแนะนำครับพี่เนาะนี่เลยมีให้เลือกแค่สองต้นนี้นะพี่เนาะเพราะปกติต้นอื่นก็ผ่ามาได้หน้าปกติครับพี่เนาะหนึ่งเดียวในจักรวาลแพร่งครับผมมาด้านนี้นี่เลยครับพี่บอกเลยว่าลูกเต้าหลานเหลินเต็มคอไปหมดสำหรับต้นนี้ชื่อว่าทุ่งรวงทองคือต้นนี้ต้นใหญ่เป็นไม้แยกหน่อมาอยู่แล้วแล้วแล้วแยกคือติดเขี้ยวมาครับพี่รอบตัวเดี๋ยวผมให้ดูไปนี่ ความแยกติดเขี้ยวพี่ดูเบ้ยหน่อพี่หนึ่งสองสามสี่ประมาณห้าหน่อครับพี่หน่อนะประมาณห้าต้นครับพี่นี่เลยรวมต้นแม่ด้วยเป็นหกเลยเนี่ยประมาณสักหน่อประมาณห้าแม่สักหกต้นในกระถางต้นนี้อะ ทุ่งรวงทองครับพี่ไม้หน่อโอ้โหหน่อเต็มคอ ต้นนี้สวยคุ้มข้อสามศูนย์ศูนย์ครับพี่ขอสามร้อยทุ่งรวงทองพร้อมหน่อเต็มคอประมาณหกต้นนะพี่หนึ่งกระถางไม่ได้ไปหกต้นอาตีให้เลยครับพี่หกห้าสามสิบสามร้อยครับพี่ตีว่าต้นละห้าสิบอ่ะถ้าพี่ไปบาทแยกหน่อนะคือถ้านับต้นก็คือตกต้นละห้าสิบเองสวยๆนะพี่เนาะอ่าสามร้อยพร้อม หน่อเต็มไม่ต้องแยกหน่อครับพี่ปล่อยโตโหทำกระถางใหญ่สวยมากทุ่งรวงทองครับพี่พร้อมหน่อสามศูนย์ศูนย์ครับพี่สวยคุ้ม ด่างเหลืองด่างเหลืองจ้าต้นนี้แสงทองคำครับพี่แสงทองคำนี่เลยหน้าด่างเหลืองแจ่มๆเดี๋ยวกัดเม็ดกัดเม็ดตอนโตครับพี่กัดเม็ดตอนโตสวยตัวนี้ไม้อ่าแสงทองคำร้อยห้าสิบครับพี่หนึ่งห้าศูนย์สวยๆแสงทองคำและต้นนี้ครับพี่เปิดหน้ามาสวยสุดแจ่มเลยพิษชมพูครับผมนี่เลยใบนี้หน้าตัดแล้วครับพี่ใบล่าสุดล่าสุดนะพิษชมพูฟูกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่ด้านข้างนี่แน่นมากครับพี่สองร้อยจ้าต้นนี้เอาไปเลยใหญ่ล้นๆ ห้าจุดห้า นิ้วพิษชมพูครับพี่หน้าตัดมากต้นนี้ต้นนี้เนาะแล้วก็ อ่าเลกาซี่เรกาซี่ครับพี่สวยขยี้ใจครับพี่นี่เลยหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่เรกาซี่นี่เลยหน้าเขียวตัดแดงครับพี่ของแท้แน่นอนต้นนี้ครับพี่นี่เลยอ่ะโฟกัสใกล้ๆครับพี่หลอดใหม่มาแล้ว ร้อยห้าสิบเรกาซี่ต้นนี้โอ้โหใบใหม่ <laughs> เดี๋ยวตะแกรงข้างมันนี่ถึงกับร้องโอ้โหเลยพี่ดูใบใบใหม่ทะลุหลังใบเลยอ่ะร้อยห้าสิบครับพี่เลกาซี่สวยๆจ้ะมาเจ้าจันเพนครับพี่นี่ก็เกรดแรเหมือนกันครับพี่นี่เลยด่างเหลืองแจ่มๆตัดส้มนิดหน่อยเยอะจัดแต่คือที่สำคัญคือใบกลมครับพี่ตอนนี้ใบกลมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเจ้าจันเพนครับพี่สามร้อยต้นที่สองครับพี่อันนี้ใบกลมจริงใบกลมจริงครับพี่นี่เลยสวยๆใบกลมกลมเจ้าจันเพนใบกลมครับพี่สามร้อยต้นที่ สองครับผมต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองมาปีศาจแดงครับพี่แผงลูกตาลอันนี้เป็นหน้าพื้นเขียวด่างขาวอมชมพูนี่เดี๋ยวตอนโตยิ่งยิ่งเปิดเนี่ยเริ่มมาแล้วเห็นไหมความชมพูเริ่มมาแล้วใบล่างเขาจะเปิดด่างขาวมาก่อนครับพี่ปีศาจแดงเดี๋ยวนะมุมนี้ดีกว่าจับมุมนี้ปีศาจแดงแผงลูกตาลนะพี่ห้าร้อยห้าสิบอันนี้หน้าด่างขาวอมชมพูพื้นเขียวครับพี่ใบรอนตาลนี่เลยสวยๆสวยๆจ้ะปีศาจแดง นี่แผง รอนตาลหรือลูกตาลนั่นเองครับพี่นะต้นใหญ่แล้วนะพี่ดูหลอดใหม่อ่าหลอดใหม่หลอดใหม่ครับพี่นี่เลยเห็นไหมด่างทะลุหลังหลอดออกมาเลยครับพี่สวยๆจ้าปีศาจแดงแผงลูกตาลห้าร้อยห้าสิบหน้าเขียวขาวชมพูจ้าเทวะเทวาเทวาอภิรักษ์ครับผมนี่เลยพื้นเขียวด่างเหลืองนะพี่เนาะสะดือแดงเทวาอภิรักษ์สองร้อย สวยๆ ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยด่างเหลือง แจ่มจัดต้นนี้ครับพี่เทวา อภิรักษ์ครับผมอ่าคลิปนี้ประมาณนี้นะพี่สนใจต้นไหนกิ้งกลางกลางกิ้งเบอร์โทรด้านล่างนี้ครับพี่บอนสีสวยสองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับ